หนึ่งอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แซด เอ็ม สิบน็อตครับอ่า ดูครับ ภายใน ยังสวยอยู่เลย อ่าดูครับ ดู เครื่อง พี อี หก เทอร์โบท่ออ้อมนะครับตัวนี้ ดูครับภายในครับ จัดว่าเด็ดเลยทีเดียว ไม่มีควันครับรถอ่ะ <laughs> เนี่ยคันนี้จะเปิดเท่าไหร่ดีเนาะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก วันนี้ผมจะพามาดู ทรงสูง ก็ ผมว่าสวยดีรูปทรงสวย อ่า สาดยาวกันไป เฟืองท้าย แซด เอ็ม ครับ แซด เอ็ม สิบน็อตด้วย เดี๋ยวนับก่อนนะครับหนึ่งอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แซด เอ็ม สิบน็อตครับอ่า ดูครับ ภายใน ยังสวยอยู่เลย อ่าดูครับ ดู เครื่อง พี อี หก เทอร์โบท่ออ้อมนะครับตัวนี้ พี อี หก เทอร์โบท่ออ้อมนะครับตัวนี้ครับ ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูข้างหน้ารถก่อนนะครับ <laughs> สวยดี อ่ะดูทรงเสานะครับ แวบ แวบเนี่ยเท่ดีแต่ตัวนี้ยังเป็น ยังเป็นอ่าช่างทอนเป็นไงภายใน
โอเค
โอเคอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวดูภายในนะครับดูภายในกัน อันนี้เบาะเสริมเป็นป่ะนี่
มาเสริมบ่คนนั่ง
อ่าดูครับดู
มือคนขับ
ดูนะครับภายในครับ ไม่ได้เลิศรู้ แค่คนบนพื้นดินทรายนี่ ก็ไม่ได้ ไม่ได้จัดว่าสวยหรูอะไรมากมาย แต่มีความคลาสสิกในตัวครับ
ร้องเพลงไหนครับ
ร้องเพลงไหมช่างทอน ช่างทอนบอกว่าร้องเพลงหน่อย <laughs> มีจอ มีอะไรนะ แป้นบอร์ดกดคอมแอร์ไอ้ <laughs> คอมพิวเตอร์ร้องเพลงพัดลมอ่ะดู ดูครับภายในครับ จัดว่าเด็ดเลยทีเดียวนี่มีจออีกหนึ่งตัวครับ เป็นรถนำเที่ยวได้สบายเลยคันนี้ คันนี้ผมจะขายไม่แพงนะครับผมจะขายถูกๆเดี๋ยวท้ายคลิปไปถึงร้านแล้วผมจะบอกราคา ไม่ขายแพง <laughs> ดูให้จบนะครับท้ายคลิปผมจะบอกราคานะครับคันนี้ครับ เดี๋ยวให้ช่างทอนเดี๋ยวมามาขับกลับกับช่างทอน ข้างหลังก็เป็นเนี่ยครับ ที่นั่งในลักษณะแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ทะเบียนสามสิบครับ เป็นสามสิบเป็นรถลักษณะนำเที่ยวเนาะ เท่าที่ผมรู้นะครับผมก็รู้ไม่เยอะหรอกถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านผู้รู้นะครับติเตือนก็แจ้งผมได้ครับติเตือนได้ครับผมคนรับฟังทุกท่านครับ ตัวนี้เป็นป้ายสามสิบนะฮะเดี๋ยวลงฝั่งนี้ปุ๊บ อึ๊บ ดู ช่างทอนสตาร์ทเครื่องหน่อย เดี๋ยวให้ช่างทอนสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูเครื่องกัน เลย อ๋อหอ
Wow.
ชัดซีก็สวยทั้งเส้นครับ ช่างทอนลองเดินหน้าดูดิเดินหน้าได้ไหม เดี๋ยวให้ช่างทอนลองขับเดินหน้าดูครับรอลมก่อนนะอ่าเดี๋ยวช่างทอนรอลมแล้วก็เดี๋ยวจะลองให้ช่างทอนขับเดินหน้าดูนะครับ คือหนังคือเถอะว่ะสิไม่ได้เห็นรถน้ำเที่ยวซะสิ อ่า ดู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 ฝั่งนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังก็คือในลักษณะโดยรวมแล้ว รถค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวย และที่สำคัญครับ ซื้อหกล้อรถบัสแถมรถสี่ล้อ นี่ครับ แต่เอ๋สวัสดีครับ เฮ้ยสีเสือคือเขากับสีรถแท้ จะเอาคันนี้ไปฝากลูกชายครับจะให้ไปฝากลูกชายเจ้าของเขากำลังจะเสียดายครับตอนนี้จะขอแต่ผมจะขอซื้อรถแล้วจะขอคันนี้ไปฝากลูกชาย ช่างทอนกำลังวอร์มนะครับเดี๋ยวจะลองขับดูครับจะลองเดินหน้าดู อ่า อ่า ลมเริ่มมาแล้วครับเดี๋ยวช่างทอนจะลองขยับดูครับ ลมลมลม ก็ รอลมหน่อยนะฮะ ก็คันนี้สำหรับวันนี้นะครับรถบัสคันนี้เป็นคันที่สี่ที่ผมซื้อในวันนี้ ก็ซื้อคันแรกเป็นโฟล์คลิฟต์ โฟล์คลิฟต์กับรถหกล้อแล้วก็มาซื้อรถเทรลเลอร์หางปลาแล้วก็รถบัสคันนี้เป็นคันที่สี่นะครับ แต่ผมจะทำคอนเทนต์แค่รถคันนี้เพราะว่าคันนี้มีทะเบียนคันที่ไม่มีทะเบียนไม่ได้ทำนะครับประตูลมครับช่างทอนปิดแล้ว อ่ะเปิดดิ เดี๋ยวบอกช่างทอนเปิดครับ เปิดประตู <laughs> ปิดแล้วหาที่เปิดไม่ได้ครับช่างทอน <laughs> อ่าเดินหน้าแล้วครับ เข้าเกียร์ถูกไหม เข้าเกียร์ไม่ถูกครับ เอ๊บ เดี๋ยวจะไปยังไงครับดู ไปบอกอ๋อติดเบรกมือ อ้าวไปบอกเขาเนี่ย งานนี้ครับเจ้าของเขาครับ อึ๊บ <laughs> ติดเบรกมือครับที่เป็นเบรกลมครับ อ่า เข้าเกียร์ถูกไหมเนี่ย <laughs> ช่างทอนจะขับกลับบ้านได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย อึ๊บ จะเข้าเกียร์ถูกไหมช่างทอน ไปครับไป อ่าขยับแล้วครับขยับแล้ว อ่าขยับได้แล้วครับ แอนเดิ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 น <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวจะรีวิวตอนขับกลับบ้านกัน ก็ ตอนนี้ก็รถขยับได้แล้วคุยราคาจบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวย้ายกลับบ้านกันนะครับคันนี้ เขาเรียกทรงอะไรไม่รู้ไม่เก่งรถบัส ซื้อเป็นแต่ไม่เก่ง ซื้อเป็นขายเป็น แต่ไม่ได้เก่งมากมายนี่ผมบอกจากความรู้สึกตรงๆผมนะครับ ก็ ผมอาจจะพูดอะไรผิดมั่งก็ขอโทษท่านผู้รู้ด้วยนะครับเพราะว่าผมรู้ไม่หมดครับ ผมไม่ได้เก่งทางด้านนี้แต่ผมก็พูดไปอย่างเงี้ยครับ <laughs> อ่าโอเคเป็นรุ่นไหนเสาอะไรก็ไม่รู้แล้วครับแต่ ผมซื้อเป็นแล้วก็ที่สำคัญผมจะขายถูกด้วย <laughs> อ่า เดี๋ยวรู้เรื่องครับ อ่าโอเค เดี๋ยววันที่ผมมาย้ายผมจะทำคอนเทนต์ขับกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับไป เดี๋ยวผมไปโอนตังให้เขาให้เรียบร้อยก่อนครับผม ในที่สุดก็ขับมาถึงแล้วนะครับผมให้ช่างทอนขับกลับ มาถึงแล้วฮะถึงเนี่ยถึงลาน ถึงลานจอดของผมแล้วนี่คันนี้ครับ เดี๋ยวถามช่างช่างทอนก่อนครับว่าขับดีไหมวิ่งดีไหม ช่างทอน เป็นไงวิ่งดีไหม
ยอดครับ
สุดยอด
โอกาสเล่นฮอตเกียร์เจ็ดดอก
บ้า
คนว่าเล่นฮอตเกียร์เจ็ดเลยโอ้ยบอ หกเกียร์พ่อ
เนี่ยครับช่างทอนบอกว่าไม่กล้าวิ่งถึงเกียร์เจ็ดนะครับคันนี้มีเจ็ดเกียร์ใช่ไหมมีเจ็ดเกียร์ครับช่างทอนวิ่งแค่หกครับ เนี่ยครับสภาพครับ เสียงเครื่องโอ้สุดยอดเลยครับ เนี่ยดูควันครับดูควันดูควัน อ่า ดูควันนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวให้ช่างทอนเร่งดูให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เอาช่างทอนอีกครั้งดิ ไม่มีควันครับรถอ่ะ <laughs> เนี่ยคันนี้จะเปิดเท่าไหร่ดีเนาะ เอาเอาเอา สองแสนเก้านะ ทักมาหาผมครับสองแสนเก้าหมื่นบาททักมา ทักมาหาผม สองแสนเก้าหมื่นบาทครับคันนี้ อ่าช่างทอนบอกว่าวิ่งชิวครับมามามา ทักมาหาผมสองแสนเก้าหมื่นบาทพอ ไม่ต้องเอาเยอะเอาเยอะกว่านั้นผมไม่เอาเอาแค่สองแสนเก้าพอคันนี้ ทักมาหาผมนะครับขับมาถึงแล้วจากร้อยเอ็ด ใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงมั้งช่างทอนวิ่งมาเมื่อกี้ครับ พอดีผมให้พ่อไปเอากับช่างทอน ผมเพิ่งกลับมาจาก อุบลนะครับไปดูรถแต่ไม่ได้ <laughs> อ่าได้คันนี้ก็โอเคแล้วครับสองแสนเก้าหมื่นบาทเดี๋ยวดูเราดูเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับพอมาถึงลานจอดละ โอ้เครื่องดีใช่ไหมช่างทอน เครื่องสุดยอดเลยเนาะ ดูครับเครื่องครับสวยสุดที่สุดสวยครับ สองแสนเก้าหมื่นบาทครับทักมานะฮะ อ่า สวยจังหู้ <laughs> สวยจังสวยจังอ่ะโอเคครับ ทักมาหาผมนะครับมีอะไรมาคุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หกนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับตัว B กับตัว T แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ มีให้คุณมากกว่าคำว่าถูกคือคำว่ามิตรภาพอ่าเหมือนที่ผมเคยพูดท้ายคลิปของทุกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ